ซิโก
แบงตี
อะไรอีกอะ
สเต็กไก่เรียกกี่
ใจเย็นๆ
ไก่เม็กซิกันอยากกิน
โอ้แหมเมื่อกี้ไม่ค่อยเลย อุ้ยขอโทษมือ
ไม่ออก
ไม่เอาดีกว่าหนูเอาเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จัดตอนให้น้องเขาเลือกเหรอ
กินข้าวไหมคะ
มันไม่ได้ครับ
ก็เลือกอ่ะก็เลือกตรงปะล่ะ
เอ้าแล้วเขาทีมงานเราเข้ามาให้ตอนไหน ไม่เห็นเลย
ไม่มีซ้อมใหญ่
เชิญเลย เฮ้ย แต่ถ้าสองคนนี้เขาไม่กินก็ไม่ต้องกินนะเว้ย
เพลงแค่หลับตาครับ
กูต้องกลับไปฟังชีวิตอ่ะ
ฮะ
พี่ทีนะแล้วพี่ทีอะไรเรื่องเพลงอะไร
ทั้งชีวิต ก็เรื่องของเพลงนั่นแหละ อ๋อแค่หลับตาครับ
เพราะว่าเพลงนั้นเป็นเพลง
เพลงกูไปแล้วนะ
เสียงครูจริงไม่ง่วงนะ
กูตาแดงไม่นอนหลายวันละ
ดูตาแดงแดง
ไป jungle กัน
แรง
พรุ่งนี้มาแนะนำกันใหม่เด้อครูต้องทำเป็นบ้านด้วยเหมือนกัน
อย่างหนัก
จะแนะนำยังไงให้ได้เรื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งผมนะกันบ้านนะ ล้อเล่น
ส่ง
ล้อเล่นครับ
คอนเสิร์ตได้อย่าลืมนะ
ไปดัดเมื่อวาน ชนะชนจัดให้
นี่แต่พรุ่งนี้ถ้าคืนนี้สระผมแล้วผมเพีย
คอมเมนต์นี่สำคัญนะ เพราะว่าครูจะได้จี้ได้ถูก
แล้วถ้าพรุ่งนี้มันเหม็นแล้วลูกเอ้ย
ต้องทนนิดนึง
ถ้าครูต้องทนใช่ไหม
จากงั้นนะ
ไม่ยอมสระผมเลยนะแหมผมหล่อไม่ยอมสระผม
ปล่อยสักอย่าง
ก็ต้องทิ้งเดี๋ยวน้ำยาได้ทำงาน
อ๋อเออใช่เขาดัดถาวรให้หนู
ใช่
ไหมคะ
ใช่
ดัดถาวรยังไงคือนี่
ก็อยู่ได้หลายเดือน
ดีแล้วแหละคงเห็นว่าครูทุกคนทักอะลูก
ใช่
บ๊ายบายลูก
ฟังเพลงกันนะคืนนี้ฟังเพลงกัน
ไม่แล้วพอเราเดินเราเดินนู่นเราเดินออกไปแล้วเราไปสอนไม่เดี๋ยวเราจะทะลุกระจกออกไปได้
จะลืมเรื่องคีย์อ่ะก็ส่งซิกกันสิได้ไหมต้นฉบับเขามีเพลงฟังเหมือนกันเนี่ยทั้งสองเพลงเลย น่าจะโอ
ต้นฉบับ
Destiny
ดีไหม
ใช่นั่นแหละ
เพลงเลยต้นฉบับก็น่าจะได้เนาะ
เหมือนว่าน่าจะได้
เพราะว่าเสียงก็ประมาณหนึ่งน้องครูต้นฉบับเลยเนาะก็ลองร้องดูก่อนลูกพรุ่งนี้
ตอนนี้มาเดี๋ยวครูล็อกไว้ให้ครูล็อกไว้ให้มาเลยตอนนี้เอาให้เต็มที่ครูล็อกไว้ให้ เอาเลยเต็มที่แอนอย่ายอม
กลับบ้านดีๆนะคะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบายนะลูก
เอาอะไรไปกินไหมคะ
เกือบแล้ว
อะไรเหรอพี่เพลงไหน
ไม่ใช่เอากินตรง ไม่ต้อง มีวิธี
ไม่แต่ถุงมันร้อน
ก็ถือออกไป
นี่ก็ถุงมันร้อนนะคะก็ถึงบอกว่าให้มันเปลี่ยนถุงมาเป็นถุงนี้
นี่ใส่ได้ครับ
เดี๋ยวใส่ถุงเป็นถุงนี้ไปดีกว่ามันร้อน มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอาใส่
ครับ อันนี้มันถุงร้อนเหรอ
เต้เขาดีใจที่ดันมา
ไม่ได้ร้อน
นั่นไหนบอกถุงร้อน
ร้อนมาก
ขอนอกร้านด่วน
แล้วคุณจะเทียบคีย์แรกคือ
โด
อยากฟังคุณเพียงร้องเพลงหน่อย
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวครูเปียนไล่เสียงให้ฟังลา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 ก่อน เอานี่ซ้อมร้องแล้วอ่ะ แรงจังเลยอ่ะคนนี้ซ้อมร้อง
แรง
เอาครูไผ่คุยขยะเสร็จหรือยังเนี่ย ยังไม่ออกสักทียังไม่ออกสักที
พระเอกมาแล้ว
ตัวเล็กทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะหนูแค่ตี
สู้เขามันก็ได้
ไม่ได้เหรอ
สู้เขามัน
เอาจริง
อย่าทำน้องใหม่ครับคุณ
เอาจริงที่รักโอ้ อย่าทำมา อย่าทำมาอย่า พี่เลี้ยงเข้ามาปกป้องหนูบ้างสิ
ไม่
รอคนมาปกป้อง
ออกไป ไปเข้าไปอยู่ในตู้เย็นไปเข้าไปอยู่ในนี้
ไว้ให้เด็กกินต่อ
เวฟเข้าไป ไปคุยขยะ ไปคุย
เหมือนเด็กเล่นกันเลย
กลัวซอสไหมคะ
ไม่เป็นไรครับแค่นี้แหละครับ
เอาอีกถุงนึงไหมล่ะ เอาอีกถุงนึงไหม เอาอีกถุงนึงไหมคะ
ได้ครับไม่เป็นคุณลี่พอใช่ไหม
เอาอีกถุงนึงนี่ค่ะเอาอีกถุงนึงไหม
พอแล้วครับคุณลี่หนูนิ้วเป็นไรบ้าง ถ้าเป็นอะไรก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ เอาไปโทษที ไม่ใช่ อ่ะคุณลี่
ก็เราไป
เกลียดอะไรหนูนักหนาวะ
ครับไปกินข้างนอก
เมื่อกี้อะไรคะ
จ้าขอบอุ้ยนุ่งนิกร้อนไหมลูก
จริงเหรอคุณก็ชอบตอนนี้
ใส่ มันเย็นนิดนึงนะคะมันอ้าวไม่เย็นนิดนึงค่ะแต่คือแบบมันร้อนส่วนเย็นยกเลิกว่ามันจะเป็นถ้าคนให้เข้ากันอ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากเลย ของครูใหม่รอเข้าแบบนั้น
ตอนนี้เมาอยู่นะ เมาอยู่นะ
เด้ รอข้าวไผ่ใช่ป่ะซอสของครูไผ่ได้แล้ว
อุ้ยแล้วถ้าเขาปวดฉี่บ่อยอ่ะ
ปวดฉี่บ่อยก็ไปวอบ่อย
อุ้ยเขาสงสารพี่อ่ะ
น่าสงสารพี่ก็มีนะ
หักเลยอ่ะอย่าตีกันค่ะอย่าตีกัน เนี่ย กินแลนดีกว่า ซานี้ซานี้ปกป้องตัวเองเหรอโอ้โห ปกป้องตัวเองก่อน
ทำไมไม่ช่วยครูล่ะ
ช่วยปกป้องครูไผ่เหรอ อยากตี อยากติด ปกป้องครูใหม่เหรอ
หนูยังไม่ได้ปกป้องเลย
อ้าวตอนแรกคุณนึกว่าวิกนี่คือเขาตัดผมหนูเลยเหรอ
ค่ะ
ดึงได้เอาจริงๆคือดึงออกได้เลยเหรอ
เจ๊แล้วเขาถ่ายฝั่งนู้นปะ
ถ่ายดิ
ถ่าย
ตลอดอ่ะ
ปลอมตัวเป็นลูก
ไอ้กีด ไอ้อ้วน ไอ้กีดไอ้อ้วน If you want me say this what you want เธอจะมีใจหรือเปล่า
ทำอะไรสัน
ไม่ทัน ขาสวยค่ะ
เลี้ยวขาได้สวยด้วย
มาหน้าตาดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เบื่อแล้วว่ามี
ใครชมอ่ะ
หลายเยอะมากนะ
เฮ้ย จีบกูเหรอ
ใครจีบกูไหม
พี่ก็จะมอบให้กับคนที่พี่รักเหมือนกัน
แต่งกระบาลล่วง
พี่จะแจ้งมาที่ครูแล้วมอบให้กับคนที่ครูรัก
ครูอย่าเพิ่งกลับนะคะอิ่มแล้ว เจอเพื่อนเราอิ่ม
ครูอย่าเพิ่งกลับนะ
ดีใจ
หนีกลับ
อยากให้คนกิน
กลับมาคนหายหมด
ทำอะไรเจ๊
รู้ตัวป่าว่าเวลา ตอนนอนแล้วมันสะกิดเรา
คุณรักเล่นอะไรครับ แตกไปหลายใบแล้วได้ข่าว
มีความสุข
แย่ละ
แย่แล้ว
แย่ว่า แรง แรง
ไม่มีอะไรเล่นกันบ้านนี้
ทำไม
กูรักขาหนูไม่เคยทำอะไรให้กูรักเลย
พอเล่นอันนี้ไปเยอะๆแล้วมันแบบ
แหลมดิ
โอ๊ยไม่เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยไม่เอาจริงนะต่อยหน้าแหกเลย
ก่อนต่อยมันก็โดนนี่แล้ววะ เดี๋ยวแม่ลองปล่อย
คิดว่ากลัวเหรอไง
อ้าว
ทำไมวันนี้สนุก ทำไมวันนี้สนุกอย่างนี้ มันมีของเล่นใหม่เลยมาใหม่มาเร็วมันมีของเล่นใหม่เลย
สนุกสนุกแล้วใช่ไหม
โอ้ย บีบใหญ่ ไป อ่ะเรือของน้องใหม่
เรือของใครอ่ะ
ไม่มี
กูรักสะใจนะเนี่ยสะใจเนี่ย
มันมีของเล่นใหม่ในบ้าน
หนูก็จู่เพลง
ใจจังเลยเฮีย
โทรหาใคร
เนี่ย
โฟังเพลง
โทรได้จริง
นั่งกินคนเดียวมันไม่รอเพื่อน
เออ
นี่เสร็จยังเนี่ยแท็บเสร็จแล้ว
ๆค่ะขอบคุณค่ะ ก็รอเนี่ยรอจะกินพร้อมกันเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะถ้าแกะไปแล้วนะ
ไม่ใช่คืออันนั้นอันแรกของอีกไงอีมันใส่ไว้ก่อน
อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอเราก็นึกว่า
โล
โลก็เสียบชาร์จ
มีไหม
มีค่ะ
มีนะ ครับ ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำไง
เอาไหมคะ
มีป่ะครับ
มีค่ะ
ดีครับ หูฟัง